สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ เราจะไปลุ้นนะครับว่าทางการของยูเครนนั้น พวกเขาจะได้รับขีปนาวุธร่อนที่สามารถโจมตีจากระยะไกลได้อย่างแม่นยำ อย่างขีปนาวุธ AGM หนึ่งห้าแปด เจ เอ เอส เอส เอ็ม หรือไม่นะครับนอกจากนี้เราก็จะยังไปติดตามสถานการณ์การสู้รบในยูเครนว่าแต่ละพื้นที่นั้นจะดำเนินการไปอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานข่าวของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูการรบในพื้นที่ของยูเครนกันก่อนนะครับ ซึ่งการรบในพื้นที่หลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกันสามเมือง ได้แก่เมืองบักมุต เมืองโนซินกา และเมืองโอลิคลิฟครับ ซึ่งทั้งสามเมืองนี้ก็มีการรบกันอย่างดุเดือด ซึ่งการรบกันในเมืองบักมุตนั้น ส่วนใหญ่ก็จะรบกันอยู่บริเวณทางตอนใต้ที่หมู่บ้านคีชชิปยาและหมู่บ้านอันดีอิฟกานะครับซึ่งกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนนั้นทั้งสองฝ่ายได้ส่งทั้งรถถังยานเกราะเข้าปะทะกันอย่างหนัก แต่ทว่าก็เป็นทางฝ่ายของยูเครนที่สามารถตรวจจับขบวนรถถังของทางรัสเซียได้ก่อน และได้ใช้ปืนใหญ่สนามยิงโจมตี ขบวนรถถังของทางรัสเซียได้รับความเสียหายไปหลายคันครับ ส่วนรถถังของทางยูเครนนั้นจะใช้ยุทธวิธีในการเข้าตีแล้วหนี โดยจะไม่ตกเป็นเป้าปืนใหญ่สนามของรัสเซียแบบง่ายๆครับ โดยรถถังของทางยูเครนจะปฏิบัติการเพียง หนึ่งถึงสอง คันเท่านั้น แล่นเข้าไปทำการยิงโจมตีสนามเพาะหรือว่ายานเกราะของทางรัสเซีย หลังจากนั้นพวกเขาจะรีบถอนตัวออกจากพื้นที่การรบไปในทันทีครับ ส่วนการรบบริเวณพื้นที่ของโนโวซินกานั้นทางกองทัพยูเครนก็สามารถเจาะแนวตั้งรับของทางรัสเซียได้เรื่อยๆ แต่ทั้งนี้พวกเขาก็ยังคงไม่ผีผามนำกำลังจำนวนมากเข้าไปยังบริเวณแห่งนี้ เพียงแต่ทางการของยูเครนนั้นได้ส่งรถถังเข้าไปหลอกล่อให้กองทัพรัสเซียยิงปืนใหญ่สนามโจมตีพวกเขา หลังจากนั้นกองทัพของทางยูเครนจึงจะใช้เรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนปืนใหญ่และส่งพิกัดปืนใหญ่ของทางรัสเซียให้ปืนใหญ่สนามของทางยูเครนคอยเก็บกวาดปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียให้ได้มากที่สุดครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันบริเวณทางด้านโอลิครีฟกันต่อนะครับ ซึ่งการรบทางด้านนี้ยูเครนก็สามารถทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง โดยสามารถผลักดันกองทัพรัสเซียให้ออกไปจากหมู่บ้านโลโบไทได้หมดแล้วครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเป้าหมายที่สำคัญของทางยูเครนก็คือเมืองทุกมัก แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีปัญหาแนวตั้งรับของทางรัสเซีย ซึ่งทางการของรัสเซียนั้นได้วางแนวตั้งรับในบริเวณนี้เอาไว้อย่างหนาแน่นมากๆครับ โดยภาพรวมของการรบแล้วถือว่ายูเครนก็ยังคงทำผลงานในสนามรบได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้พวกเขาจะยังคงไม่มีอากาศยานคอยทำการคุ้มกันพวกเขาทางด้านบนหัวก็ตาม แต่ทางการของยูเครนก็ยังอาศัยช่องว่างเล็กๆน้อยๆของกองทัพรัสเซียเข้าทำการโจมตีกองทัพรัสเซีย และสามารถผลักดันให้พวกเขานั้นถอยร่นออกจากแนวตั้งรับได้เป็นผลสำเร็จครับ ซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทางการของยูเครนได้อาวุธหนักๆ อาวุธระยะไกลเข้ามาเพิ่มมากขึ้น พวกเขาจะมีโอกาสนะครับตีโต้ตอบกลับกองทัพรัสเซีย และสามารถยึดดินแดนกลับคืนมาได้มากขนาดไหนครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป สี่ร้อยแปดสิบ นาย รถถัง สิบเอ็ด คัน ยานเกราะ สิบสอง คัน รถขนส่งทางการทหาร ยี่สิบสาม คัน ปืนใหญ่สนาม ยี่สิบสาม กระบอก โดรน สิบสอง ลำ และระบบจรวดและลำกล้องอีกหนึ่งระบบครับถือได้ว่าทางการของยูเครนนั้นสามารถจัดการปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยครับ ซึ่งก็ถือว่าในสนามรบนั้นปืนใหญ่สนามจะมีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อทหารราบ เพราะว่าอัตราการสูญเสียชีวิตของทหารส่วนใหญ่นั้นก็มาจากปืนใหญ่สนามนี่แหละครับ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้รับทราบสถานการณ์การรบในยูเครนกันไปแบบคร่าวๆแล้ว ทีนี้เราจะไปดูข่าวสำคัญที่เกี่ยวกับยูเครนกันต่อนะครับ โดยทางการของยูเครนนั้น พวกเขาได้ร้องขอขีปนาวุธร่อนชนิดหนึ่งจากสหรัฐ นั่นก็คือ AGM หนึ่งห้าแปด เจ เอส เอส เอ็ม หรือว่า Joint Air to Surface Standoff Missile ซึ่งพวกมันเป็นขีปนาวุธร่อนพิสัยการโจมตีไกลแบบพื้นสู่อากาศ มีคุณสมบัติแบบ stealth ทำให้ตรวจจับได้ยาก พัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin ครับ ซึ่งขีปนาวุธชนิดนี้จะมีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่น นั่นก็คือรุ่น AGM หนึ่งห้าแปด เอ มีระยะการโจมตีที่ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ส่วนรุ่น AGM หนึ่งห้าแปด บี จะมีระยะการโจมตีอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร โดยพวกมันนั้นจะมีหัวรบแบบเจาะเกราะขนาด หนึ่งพัน ปอนด์ หรือว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ถือได้ว่าเป็นหัวรบที่มีขนาดใหญ่มาก พร้อมที่จะทำลายได้ทุกเป้าหมาย ส่วนระบบการนำทางนั้น ระยะเริ่มต้นจะนำทางด้วยระบบ จี พี เอส ไอ เอ็น เอส และเมื่อเข้าถึงเป้าหมายในระยะสุดท้าย พวกมันจะใช้การนำทางด้วยอินฟราเรดเพื่อสร้างภาพของเป้าหมายมาเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลในจรวด เพื่อระบุตำแหน่งเป้าหมายที่ถูกต้องก่อนที่จะพุ่งเข้าสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำต่อไปครับ และจรวดชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็สามารถเข้ากันได้กับเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ที่ทางการของยูเครนนั้นจะได้รับมอบมาจากชาติพันธมิตรอีกทีนึงครับ ถือได้ว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆ หากว่าทางการสหรัฐนั้นจะอนุมัติอาวุธชนิดนี้ให้กับทางการของยูเครนต่อไปครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ